ใครกันที่กำลังอิจฉาริษยาคุณอยู่ในตอนนี้ มีให้เลือกสองทีม ทีมที่หนึ่ง พระกฤษณะตอนโต ทีมที่สอง พระกฤษณะตอนเป็นวัยรุ่นแรกแย้ม ตอนเป็นวัยรุ่น มีให้เลือกสองทีม ใครกันที่กำลังอิจฉาคุณอยู่ในตอนนี้ ใครกันที่กำลังอิจฉาคุณอยู่ ทีมที่หนึ่ง ทีมที่หนึ่ง ใครกันที่กำลังอิจฉาคุณอยู่ในตอนนี้ ด้วยไพ่มันขึ้นแบบเนี้ย มันแปลว่า มีคนอิจฉาคุณเนี่ยเยอะแยะมากมายอ่ะ ราวกับว่าคุณเป็นเน็ตไอดอล เป็นซูเปอร์สตาร์ เป็นคนดังใน เป็นคนทำงานด้านคอม เป็นคนดังในโลกออนไลน์ คนอิจฉาริษยาคุณเนี่ย มากกว่าสิบคน คนที่อิจฉาริษยาคุณเนี่ยมากกว่าสิบคน มีทั้งผู้ชาย ผู้หญิง ผัวเมีย คนในเน็ต เยอะแยะไปหมดเลย คุณถูกนินทาว่าร้ายด้วย ด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่ทราบได้ แต่เหมือนกับว่าคุณเองก็ทรมานและไม่มีความสุขในสิ่งที่เกิดขึ้น สำหรับ สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย ตัวคุณเองคุณก็ไม่ได้มีความสุขนะ คุณก็ทุกข์ใจอ่ะ คุณไม่เข้าใจว่าคุณทำอะไรผิด คุณคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็เหมือนเป็นแค่ฝันร้ายอะ เอาเข้าจริงๆแล้วอะ สิ่งที่คุณต้องการที่สุดในชีวิตน่ะ นั่นก็คือเงิน คนอิจฉาคุณเพราะอะไร คนอิจฉาคุณเพราะว่า เงินแค่อย่างเดียวเลย มันนี่ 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 แต่แน่นอนเลยเอ๋ว่าคุณเป็นคนมีชื่อเสียงอะ เพราะว่าดูเขาจะอิจฉาคุณมากเป็นพิเศษ มีคนอิจฉาคุณอะมากกว่าสิบคน แล้วคนที่อิจฉาคุณเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเขาจะจนนะ มันก็มีทั้งคนรวยแล้วก็คนจนที่เขาอิจฉาคุณ แต่คุณเนี่ย เป็นคนแปลกนะ แม้แต่แฟนที่เขาคบกับคุณน่ะ แม้แต่ แม้แต่แฟนคุณ แฟนของคุณเขาก็อิจฉาคุณ คนที่อิจฉาคุณเนี่ยมีทั้งราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ราศี มีน ราศีกรกฎ ราศีพิจิก เมษ สิงห์ ธนู กรกฎ มีน ราศีมีน ราศีกรกฎ ราศีพิจิก เขาไม่เข้าใจว่า ทำไมคุณถึง ทำอะไรก็สำเร็จไปหมด แล้วก็เหมือนเกิดบนกองเงินกองทอง เขาไม่เข้าใจอะว่าทำไมคุณถึง มีความมั่งคั่งร่ำรวยและสุขสบายมากกว่าเขา คุณไม่ต้องทำงานหนักคุณก็ได้เงิน คุณไม่ต้องทำงานหนักอะแต่คุณก็ได้เงิน ในขณะที่ว่าตัวเขาเนี่ยลำบาก เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเขาอะไม่เข้าใจว่าทำไมคุณถึงหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ในขณะที่เขาอะต้องลำบาก แม้แต่แฟน แม้แต่แฟนเก่าคุณอะเนี่ยแฟนเก่าคุณนะ เขาก็อิจฉาคุณ คุณอะ เนี่ยคุณอะบล็อกแฟนเก่าไปแล้วด้วย คนอิจฉาคุณเนี่ยเมษสิงห์ธนู เมษสิงห์ธนู เขาจะพยายามกลั่นแกล้งคุณแล้วก็ใส่ร้ายคุณ แต่คุณเนี่ยเป็นคนที่อันเนี้ยมันเป็นสิบเหรียญอะคุณน่ะรวย แล้วคนอิจฉาคุณเยอะ เป็นคนในเน็ตด้วยนะ คนที่อยู่ในเน็ต คนในเน็ตอิจฉาคุณอะเยอะแยะมากมายเลย แสดงว่าคุณเป็นคนดัง คุณเป็นคนมีชื่อเสียง ถ้าคุณไม่ดัง ถ้าคุณไม่ดัง ถ้าคุณไม่ปัง มันก็ไม่มีใคร อิจฉาคุณ ทีนี้เรามาดูซิว่าทำไมเขาถึงอิจฉาคุณ ทำไมเขาถึงอิจ อิจฉาริษยา โอ้เนี่ยเขาหาเรื่องกลั่นแกล้งคุณนะ หาเรื่องจับผิด เขาพยายามจะหาเรื่องจับผิดคุณน่ะ นี่คือดาบ Excalibur เขาพยายามหาเรื่องจับผิดคุณและเขา ต้องการเอาชนะคุณด้วย เขาต้องการเอาชนะคุณด้วยนะ พวกเนี้ย แต่คุณน่ะไม่ได้สนใจอะไรนอกจาก มันนี่ มันนี่ คุณสนใจแค่เงิน คุณมีบารมีของพระแม่กาลี ใครก็ตามที่กล้ามาเป็นศัตรูกับคุณเนี่ย จะพ่ายแพ้และอับอาย คุณเป็นคนที่สามารถทำในสิ่งที่คนปกติทำไม่ได้ คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนที่มีความมหัศจรรย์ในตัว ที่สำคัญอ่ะ คุณหน้าตาดีมาก เนี่ย เป็นเดอะซันอ่ะ คุณหล่อมาก คุณสวยมาก คุณหน้าตาดีอ่ะ แล้วคุณก็เป็นคนที่น่ากลัวด้วย คุณเป็นคนหน้าตาดี แล้วคุณก็เป็นคนที่ดุร้ายมาก คุณเองก็เป็นคนที่ชอบแก้แค้นนะ คุณเป็นคนที่ <laughs> คุณเป็นคนที่มีความอาฆาตพยาบาทในตัว ใครก็ตามที่คิดร้ายคุณ คุณจะแก้แค้นทุกคน แล้วคุณก็ไม่สนใจด้วยว่า อะไรถูกอะไรผิด ตาต่อตาฟันต่อฟัน คนไหนดีมาคุณดีกลับ คนไหนร้ายมาคุณก็ร้ายกลับ คุณเป็นคนน่ากลัว คุณเป็นคนที่มีความน่ากลัวในตัวตรงเนี้ยมันทำให้ หลายๆคนเขา กลัวในตัวคุณ คุณเป็นคนที่มีความน่ากลัวในตัว แล้วตรงเนี้ยมันทำให้คนน่ะเขารู้สึกไม่สบายใจ คุณเป็นคนที่มีศัตรูเยอะ ณ เวลาเนี้ย ตอนเนี้ย คุณอะมีศัตรูเนี่ย โคตรเยอะเลยอะ เก้าถึงสิบคน คุณมี อันนี้ก็คือมีมีตัวเลือกเยอะ แต่คุณอ่ะ คุณเป็นคนที่มีศัตรูเยอะ ตอนเนี้ยคุณอ่ะเครียดมากเลยนะ เพราะว่าคุณ ตอนเนี้ยคุณเครียดมาก เพราะว่าคุณกำลังมีปัญหา ตอนนี้คุณกำลังมีปัญหากับคนอายุน้อยกว่า แต่คุณก็ใช้วิธี ไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะได้เจอ เพื่อนเก่าที่แก่กว่า ท่านจะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอนานแล้ว ตอนนี้คุณกำลังเครียด คุณมีปัญหาเรื่องเงิน คุณเครียด คุณใช้เงินเก่ง ตอนนี้คุณกำลัง คิดอยู่ว่าจะไปทำบุญที่ คุณอยากจะไปทำบุญที่วัดนะ ให้คนจน แล้วคุณก็อยากจะ ไปไหว้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณอยากจะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิม อยากจะไปไหว้เจ้าแม่ เจ้าแม่ คุณอยากจะไปไหว้ พระแม่อุมา อยากจะไปไหว้เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็ คุณกำลังมีความคิดอยากจะ อยากจะขายเครื่องดื่มอ่ะ คุณ คุณกำลังมีความคิด อยากจะเปิดร้านขายเครื่องดื่ม ขายกาแฟ ขายเหล้า ขายเบียร์ ขายน้ำปั่น คุณกำลังถูกสกัดดาวรุ่ง ถูกลุมแท็กทีม คุณกำลังโดนลุมแท็กทีมจาก สี่ห้า คน คุณนะเป็นคนมีศัตรูเยอะ ศัตรูคุณอะเป็นคนอายุน้อยกว่า สามีของคุณอะเป็นขี้เมาชอบกินเหล้า แฟนของคุณอะเป็นขี้เมา แฟนคุณเป็นคนชอบกินเหล้า สุขภาพของคุณอะแข็งแรงดี คุณเป็นคนที่มีชื่อเสียง และคุณเป็นคนที่ แซ่บมากอะ คุณหน้าตาดีมาก คุณกำลังคิดที่จะเปิดร้านขายเครื่องดื่ม คุณอยากจะเปิดร้านขายกาแฟ อยากจะเปิดร้านขายเหล้า คุณอยากจะไป เนี่ย คุณอยากจะไปไหว้พระ อยากจะไปทำบุญ ตอนนี้คุณกำลังมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับ หนี้สิน คุณอยากจะเปิดร้านขายกาแฟ อยากจะเปิดร้านขายเครื่องดื่ม เพราะว่ามันได้เงินง่ายดี แล้วก็ได้เงินเร็ว นี่คือสิ่งที่คุณคิดค่ะ ทีนี้เรามาดูทีมที่สอง พระกฤษณะตอนเป็นวัยรุ่น ทีมที่สอง พระกฤษณะตอนเป็น ตอนเป็นวัยรุ่น พระกฤษณะตอนเป็นวัยรุ่น คุณมีคนอิจฉาริษยาน้อยมาก คุณมีคนอิจฉาริษยาน้อยมาก อาจจะมีแค่สองคนสามคนเท่านั้นเอง แต่ว่าคุณป่วยเป็นโรคซึมเศร้า คุณมีคนมีคนอ่ะอิจฉาคุณอ่ะน้อย แต่คุณอ่ะเป็นคนคิดมาก คุณเป็นโรคซึมเศร้า คุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จ คุณอยากที่จะ คุณอยากจะมีชื่อเสียง คุณอยากจะก้าวหน้า แต่คุณโดนแกล้งเนี่ย เจอจับ เจอจับมัด แล้วก็เอาไปให้อสุรกายกิน คุณเจอทรยศจากคนที่คุณไว้ใจ ทุกวันนี้คุณเป็นคนที่ไม่ไว้ใจใครนะ คุณชอบมองโลกในแง่ร้าย คุณมีความคิดอยากจะทำงานเก็บเงิน คุณอยากจะไปทำงานต่างประเทศ บอกได้เลย คุณต้องการจะไปทำงานต่างประเทศ เพราะว่าคุณมีปัญหาเรื่องหนี้สิน และคุณอยากจะเก็บเงินแต่งงาน นี่คือสิ่งที่คุณคิด คุณมีศัตรูไม่เยอะ แต่ปัญหาที่ทำให้คุณเป็นทุกข์ นั่นก็คือปัญหาเรื่องความรักไม่สมหวัง เพราะคุณไม่มีตังค์ คนก็เลยไม่สนใจ คุณไม่สมหวังในความรัก เพราะว่าเพศตรงข้ามที่คุณไปจีบ เขามองว่าคุณจนกระจอก มันทำให้คุณซึมเศร้าเหงาเพราะรัก คุณต้องการที่จะสมหวังในความรัก อยากจะเจอเนื้อคู่เหมือนปลาโลมา คุณน่ะอยากจะสมหวังในความรัก ปัญหาของคุณก็คือคุณเป็นโรคซึมเศร้าเหงาเพราะรัก คุณต้องการที่จะเอาชนะใจเพศตรงข้าม คุณพยายามวางแผน คุณวางแผนที่จะตีเมืองจันทร์ให้แตก คุณต้องการที่จะเอาชนะ คุณต้องการที่จะเอาชนะใจคนรัก คุณเป็นคนที่เจ้าชู้ บางครั้งอ่ะเพศตรงข้ามเขาไม่สนใจคุณ เพราะว่าคุณดูเป็นคนเจ้าชู้ การเงินของคุณเนี่ยจะก้าวหน้าและคุณมีเกณฑ์ได้เงินจากคนต่างชาติ คุณจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน คุณจะมีปัญหากับชาวราศีธนู ราศีกุม คุณจะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้แฟนที่หน้าตาดีนะ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ มีเกณฑ์ได้แฟนที่หน้าตาสวย หน้าตาหล่อ คุณจะได้เจอเนื้อคู่ ในท้ายที่สุดเนี่ย คุณจะได้เจอเนื้อคู่ คนคนนี้เป็นเนื้อคู่คุณ เขาหน้าตาดี มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ มีเกณฑ์ได้เจอเนื้อคู่ เนี่ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะทำให้คุณได้เจอเนื้อคู่ แต่คุณเป็นคนเจ้าชู้ ตอนนี้คุณคิดแค่ว่าทำยังไงให้ได้เงิน คุณก็เป็นคนธรรมดาที่อยากจะรวย อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต คุณเป็นคนที่มีบาดแผลภายในใจอ่ะ มันทำให้คุณอยากเอาชนะ คุณอาจจะเคยเจอคนพูดจาเหยียดหยามดูถูก มีคนพูดจาเหยียดหยามดูถูกคุณว่าจน กระจอก แต่คุณก็สามารถดิ้นรนจนตัวเองประสบความสำเร็จร่ำรวยได้ นะคะ ก็ถือว่าคุณไม่ได้เป็นคนที่ ไม่เอาไหน อย่างน้อยอ่ะ คุณก็มีเจตนาที่ดี อย่างน้อยอ่ะ คุณก็มีเจตนาที่ดี นั่นก็คือ คุณก็เป็นคนที่ รัก ความก้าวหน้า แล้วก็มาดูกันต่อนะคะ คุณมีเจ้ากรรมนายเวรตามติดอยู่อะตอนเนี้ย มันจะทำให้คุณเนี่ยถูกโกงแล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วย คุณมีเจ้ากรรมนายเวรตามอยู่นะตอนเนี้ย ตอนเนี้ยคุณ คุณกำลังมีปัญหา ถูกลุม ถูกลุม คุณกำลังมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานแล้วก็โดนลุมอยู่ณเวลาเนี้ยตอนเนี้ยคุณกำลังมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานแล้วคุณก็กำลังโดนลุมอยู่ คุณควรจะรีบนี่เป็นผีมาเต็มเลย คุณต้องทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด่วน คุณต้องทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด่วน เจ้ากรรมนายเวรดลบันดาลให้คุณเนี่ยป่วย เจ้ากรรมนายเวรทำให้คุณป่วยแล้วคุณก็มีปัญหาชีวิตหนัก ณ เวลาเนี้ยตอนเนี้ยคุณอะซึมเศร้าเหงาเพราะรัก คุณมีปัญหาเรื่องหนี้สิน คุณมีความสุขเมื่อได้อยู่กับหมาแมวนะ คุณมีชื่อเสียงในสายงาน แต่ตอนนี้คุณกำลังมีปัญหาเรื่องคดีความ ไพ่อะมันบอกว่าให้คุณอะไปทำบุญเนี่ย ทำบุญให้คนจน ทำบุญให้วัด คุณมีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่ตอนนี้ จะได้นารีอุปถัมภ์นะ จะมีผู้หญิงมาอุปถัมภ์ในการทำงานของคุณเนี่ย คุณถูกปัดแข้งปัดขาทำให้งานสะดุด คุณถูกสกัดดาวรุ่ง คุณถูกคนน่ะสกัดดาวรุ่ง แล้วคนคนนี้ ก็สร้างปัญหาให้คุณ ทำให้คุณเนี่ย ตกทุกข์ได้ยาก ทุกข์ตมระทมขมขื่นเหลือเกิน นี่คือมีปัญหาเรื่องเงิน อยากจะคืนดีกับแฟนเก่า มีปัญหาเรื่องเงิน มีปัญหาเรื่องหนี้สิน มีปัญหาเรื่องเงิน มีปัญหาเรื่องคดี อยากจะคืนดีกับแฟนเก่า คุณอยากจะขายบ้านขายที่ คุณน่ะ ตอนนี้คุณกำลังมีแผนนะว่า คุณจะเอาที่ดินไปขายหาเงินใช้หนี้ ถามว่าตอนนี้สิ่งที่คุณคิดมากนั่นก็คือเรื่องหนี้สินเรื่องเงิน เรื่องหนี้สินเรื่องเงินแล้วก็เรื่องคนรัก คุณมีศัตรูไม่เยอะหรอก ศัตรูของคุณก็คือ คุณเป็นคนที่มีปัญหาชีวิตเยอะ คุณบริหารจัดการเงินไม่ค่อยเป็น คุณมีปัญหาเรื่องเงินตลอด สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี รับทำนายดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูท่านใดที่สนใจกรุณาแอดไลน์มาเอจะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิป ขอให้ท่านโชคดีค่ะ